เสียงของสนามฟุตบอลในค่ำคืนนี้ยังคงสะท้อนอยู่ในหัวใจของแฟนบอลไทยทั่วประเทศ เสียงตะโกน ไทยแลนด์สู้ๆ ดังขึ้นอีกครั้งด้วยพลังแห่งความศรัทธาและความหวังที่กลับมามีชีวิตใหม่ เพราะสิ่งที่แฟนบอลรอคอยมานานได้เกิดขึ้นแล้ว การคัมแบ็กของ ศุภณัฏฐ์เหมือนตา ดาวรุ่งแห่งยุคที่ถูกยกให้เป็นความหวังใหม่ของวงการฟุตบอลไทย และครั้งนี้ไม่ใช่แค่การกลับมาของนักเตะคนหนึ่ง แต่คือการกลับมาของจิตวิญญาณแห่งช้างศึกที่แท้จริง ศุภณัฏฐ์เดินกลับเข้าสู่สนามด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น สายตาเฉียบคมและท่าทีที่สงบนิ่งแต่แฝงไว้ด้วยแรงไฟที่รอวันปะทุ เขาไม่ได้กลับมาเพื่อเป็นแค่ส่วนหนึ่งของทีม แต่กลับมาเพื่อยืนยันว่า เลือดไทยแท้ยังสามารถยืนหยัดบนเวทีอาเซียนได้อย่างภาคภูมิ โดยไม่ต้องพึ่งนักเตะโอนสัญชาติ ไม่ต้องอาศัยลูกผสมจากต่างแดนแต่คือการใช้พลังของคนไทยแท้ไทยแท้เพื่อสร้างตำนานใหม่ในวงการลูกหนัง หลายประเทศในอาเซียนเริ่มสับสน พวกเขาเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมทีมชาติไทยถึงยังคงแข็งแกร่งได้โดยไม่มีผู้เล่นโอนสัญชาติ ทำไมระบบฟุตบอลไทยถึงยังคงผลิตนักเตะคุณภาพได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งที่ประเทศอื่นเริ่มหันไปพึ่งนักเตะต่างชาติที่โอนสัญชาติ เพื่อยกระดับทีมให้ดูแข็งแกร่งขึ้นในระยะสั้น แต่สิ่งที่ประเทศไทยแสดงให้เห็นคือความมั่นคงจากรากฐาน ความเข้าใจในเกมและระบบพัฒนาเยาวชนที่มีคุณภาพ ศุภณัฏฐ์กลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การคัมแบ็กแห่งศรัทธา เขาเคยผ่านช่วงเวลาที่ต้องเผชิญแรงกดดัน ถูกตั้งคำถามถูกเปรียบเทียบถูกมองว่าอาจจะดับแสงไปเหมือนดาวรุ่งหลายคนในอดีต แต่เขาเลือกที่จะไม่ยอมแพ้เขาใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองในทุกแมตช์จนวันนี้เขากลับมาพร้อมกับความเป็นผู้ใหญ่ทางฟุตบอลมากกว่าเดิม ความนิ่งความเฉียบและประสบการณ์ที่หลอมรวมเขาให้กลายเป็นผู้นำแห่งยุคใหม่ของทีมชาติไทย ขณะเดียวกันกระแสข่าวจากเวียดนามกลับเต็มไปด้วยความสับสนและความไม่พอใจ พวกเขาเริ่มรู้สึกว่าการทุ่มเทเพื่อพัฒนาฟุตบอลโดยอาศัยนักเตะลูกครึ่งและการโอนสัญชาติอาจจะไม่ใช่คำตอบที่แท้จริง เหงียนหลายคนในสื่อโซเชียลของพวกเขาเริ่มออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่า เวียดนามอาจกำลังเดินทางผิดเช่นเดียวกับสิ่งที่มาเลเซียเคยเผชิญในอดีต เพราะความสำเร็จที่ได้จากการนำเข้าพลังจากภายนอกนั้นไม่ยั่งยืน มันสร้างผลงานในระยะสั้นแต่ทำลายระบบภายในที่ควรเติบโตด้วยตนเอง ตรงกันข้ามทีมชาติไทยกลับเลือกเส้นทางที่ต่างออกไป ไทยไม่เลือกทางลัดแต่เลือกทางที่ยากบว่าทางที่ต้องใช้เวลาความอดทนและการลงทุนระยะยาว ตั้งแต่ระบบเยาวชนสโมสรไปจนถึงการวางแผนของสมาคมฟุตบอล ทุกอย่างถูกวางบนพื้นฐานของคุณภาพจริง ไม่ใช่ภาพลวงตาและผลลัพธ์คือทีมชาติที่ยังคงยืนหยัดเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน แม้จะไม่มีผู้เล่นโอนสัญชาติแม้แต่คนเดียว หนึ่งในเหตุผลที่ไทยยังคงแข็งแกร่งคือ ความต่อเนื่องของระบบการเล่น โค้ชอิชิอิมาซาทาดะนำแนวคิดแบบญี่ปุ่นเข้ามาผสมกับสไตล์ไทย เขาไม่ได้เปลี่ยนให้ไทยเป็นญี่ปุ่น แต่เขาทำให้ฟุตบอลไทยกลายเป็นตัวของตัวเอง มากขึ้นเกมของไทยในปัจจุบันมีความละเอียด มีความเข้าใจในจังหวะมีความสมดุลระหว่างเทคนิคกับวินัย และที่สำคัญที่สุดคือ ความกล้าคิดกล้าทำ ซึ่งทำให้ไทยสามารถต่อกรกับทุกทีมในภูมิภาคได้อย่างไม่เกรงกลัว อีกเหตุผลสำคัญคือ จิตวิญญาณแห่งความเป็นทีม นักเตะทุกคนเข้าใจบทบาทของตัวเองอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรอง ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันคือชัยชนะของชาติ ซึ่งสิ่งนี้คือสิ่งที่หลายประเทศในอาเซียนยังขาด การมีนักเตะโอนสัญชาติแม้จะเพิ่มพลังในสนาม แต่ในบางครั้งกลับลดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันภายในทีม ซึ่งต่างจากไทยที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ขององค์การเล่นร่วมกันแบบพี่น้อง ศุภณัฏฐ์กลายเป็นจุดศูนย์กลางของแรงบันดาลใจ เขาไม่เพียงเป็นดาวซัลโวหรือจอมทัพในสนาม แต่คือภาพลักษณ์ของความเชื่อมั่นในตัวเอง ของนักเตะไทยทุกคนเด็กหลายคนที่เห็นเขาเติบโตจากเยาวชนสู่ทีมชาติ ต่างได้รับแรงบันดาลใจว่าความฝันสามารถกลายเป็นจริงได้ หากไม่ยอมแพ้ต่อแรงกดดัน ในขณะที่เวียดนามเริ่มสับสนและมาเลเซียเริ่มรู้สึกถึงความล้มเหลวจากแนวทางเดิม ไทยกลับแสดงให้เห็นถึงผลลัพธ์ของความมั่นคง และความเข้าใจในจุดแข็งของตัวเอง ฟุตบอลไทยไม่ได้ชนะเพราะโชคแต่เพราะการวางระบบที่ถูกต้องและการลงทุนในสิ่งที่ยั่งยืน สิ่งที่แฟนบอลไทยภาคภูมิใจไม่ใช่แค่การชนะคู่แข่งในสนาม แต่คือการชนะใจคนทั้งชาติไทยพิสูจน์ให้เห็นว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การซื้อนักเตะเก่งมาเติมทีม แต่อยู่ที่การสร้างนักเตะของเราเองให้เก่งขึ้น สร้างทีมจากหัวใจของคนไทยสร้างระบบที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร ในวันนี้เมื่อศุภณัฏฐ์กลับมาทีมชาติไทยกลับมามีแสงแห่งความหวังอีกครั้ง เสียงเพลงชาติที่ดังก้องในสนามไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ขององค์การแข่งขัน แต่มันคือเสียงแห่งศักดิ์ศรีของชาติไทยที่ไม่เคยยอมแพ้ไม่ว่าจะอยู่ในจุดสูงสุดหรือช่วงเวลาที่ยากลำบาก ฟุตบอลไทยยังคงเดินต่อไปด้วยความเชื่อมั่นและจิตใจของผู้ชนะ เวียดนามอาจยังคงตั้งคำถามมาเลเซียอาจยังคงสับสนแต่ประเทศไทยตอบคำถามทั้งหมดด้วยการกระทำ ไม่ใช่คำพูดทุกครั้งที่ช้างศึกลงสนามคือการประกาศให้โลกรู้ว่า นี่คือฟุตบอลไทย ฟุตบอลของคนไทยแท้ไทยแท้ที่ไม่ต้องโอนไม่ต้องก๊อปไม่ต้องกลัวใคร และนี่คือบทพิสูจน์ของยุคใหม่ยุคที่ฟุตบอลไทยไม่เพียงเป็นเกมกีฬา แต่คือสัญลักษณ์ของความเป็นไทย ความสามัคคีและความมุ่งมั่นที่ไม่มีวันตาย